Makan Verify Halal Check at เอกมัย สามสิบ
สวัสดีกุ้มครับทุกคนวันนี้ยูซุปมายืนอยู่ย่านเอกมัยสามสิบนะครับผมหน้าซอยเลยพามาทัวร์ซอยเอกมัยนะครับผมเพื่อที่จะหาร้านฮาลาลนะครับผมจะมีร้านอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วตามยูซุปมาดูพร้อมกันเลยครับ ครับผมโอ้ร้านเนี่ยเขาอยู่กันต้นซอยเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ที่ยูซุปอยู่นี่ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณอ่าบ่ายสามครึ่งนะครับผม นี่ร้านมัตลีครับผมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน้าร้านก่อน อ่าเนี่ยอยู่กับเจ้าของร้านบังมัดลีเลยหรือเปล่าอ่ะบังแนะนำตัวหน่อยบัง
อ่าวางหมดเลย อัสสลามุอะลัยกุม มัดลีครับ
อาลีมีอะไรบ้างบังที่ร้านบัง
ก็มีอะไรมั่งอ่ะมีชิ้นชิ้นสดตับเปื่อยก็เนื้อ เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นอ่ะก็จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวอ่ะว่าไปราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
อ่า อ่าเนื้อก๋วยเตี๋ยว ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะ
แล้วก็เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้านะ
ถึงสองทุ่ม
ถึงสองทุ่ม
อ่า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านที่สองกันนะฮะผม นี่ป้านงป้านงนี่เห็นป้ายไหมทุกคนอามะแนะนำตัวคนดูหน่อยครับ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะนี่คือร้านอาหารตามสั่งป้านงฮาลาลนะคะร้านจะเปิดประมาณแปดโมงนะคะปิดห้าโมงเย็นถ้ามาละแวกสุขุมวิทเอกมัยแนะนำร้านอาหารอิสลามค่ะราคาถูกโดนใจมากค่ะ
เริ่มต้นกี่บาทบอกหน่อย
เริ่มต้นที่สี่สิบบาทค่ะ
ได้โอเคผมไปก่อนครับอย่าสักกันรอครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ วะอะลัยกุมสลาม
ว่า วะนุสลามขับมอเตอร์ไซค์ไปเลย อ่ะทุกคนฮะเมื่อกี้หลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายมาแล้วใช่ไหมทุกคนถ้าหากว่าสังเกตดีๆตอนนี้ยูซุปจะยืนอยู่ตรงโซนระหว่างเซเว่นกับ ซี พี Fresh Mart นะครับผมหรือมองง่ายๆก็คือตรงข้ามกับ ซี เค Mansion นะครับผมณตรงจุดนี้นะครับจะมีร้านฮาลาลอยู่ทั้งหมดด้วยกันสองร้านนะครับผม อันแรกนะครับผมของชื่อร้านว่าบัวลอยบังโอ้อันนี้เป็นแฟรนไชส์นะครับผมที่ตั้งอยู่ในซอยเอกมัยสามสิบช่วงเช้านี่เขาจะขายเป็นอ่าเมนูกล้วยทอดนะครับผมแต่พอหลังช่วงบ่ายมานี่เขาจะขายเป็นบัวลอยนะครับผม เสียดายวันวันนี้ร้านเขาปิดเรามาไม่ทันนะทุกคนก็ไว้ใครที่มาแถวนี้ลองแวะมาทานกันได้บอกเลยว่าบัวลอยเขาเด็ดจริงๆนะครับผม มาแล้วก็อีกร้านหนึ่งอันนี้มาไม่ทันกันร้านปิดนะหรือว่าเป็นวันหยุดของร้านอยู่แล้วก็ไม่รู้ เนื้อตุ๋นบางยาหลังไม่ต้องตกใจนะครับผมอันนี้คือชื่อร้านเก่าเขาตอนนี้ชื่อร้านใหม่เขาชื่อว่านาอิมลูกเจ็ดนะครับผม เมนูแนะนำของเขานี่จะเป็นข้าวเนื้อตุ๋นนะครับผมแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับผมยูซุปเคยมาลองทานแล้ว บอกเลยว่าไม่ธรรมดาร้านนี้นะครับผมก็ฝากด้วยครับสำหรับร้านนี้เดินตรงมาต่อเลยครับผม อ่านะครับผมนี่ก็คือร้านนิต๊อกตามสั่งนะครับผมอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนวิจิตรวิทยานะครับนี่มา และนอกจากนั้นข้างๆร้านนิต๊อกเหมือนกันก็ยังมีในส่วนของร้านข้าวมันไก่
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเอ่อชื่อ นิดานะคะ เป็นเจ้าของร้าน ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ เอ อาร์ ค่ะ เปิดสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ แวะมารับทานกันได้ค่ะ
อืม
ช่วงกลางคืนค่ะ
ก่อนครับอย่าสักกันรอครับอย่าสักกันรอ เราเสร็จสิ้นจากโรงเรียนวิจิตรวิทยาแล้วเดี๋ยวเราไป ต่อก็คือโซนนวลน้อยนั่นเองนะผมไป อ่าโอเคอยู่กับร้านไก่ทอดร้านแรกเลยในซอยนี้นะครับผมเดี๋ยวให้บังแนะนำตัวคนดูหน่อย
อัสสลามุอะลัยกุม ครับผมติ๊กดิ๊กนะครับขายไก่ทอดเป็นไก่ ชุบเป็ดขนมปังทอดครับไม้ละสิบบาทครับ
อ่า
ผมมาขายหกโมงครับถึงสองทุ่มครับ
ครับผมไม้นี่ไม้ละเท่าไหร่บางอันนี้
ไม้ละสิบบาท
ไม้ละสิบบาทนะผม
ครับ เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันนะผม
ครับ
เจอไปแล้วกับร้านไก่ทอดบังซิดดิกนะผมบังซิดดิกบอกว่ามีร้านข้าวแกงด้วยอยู่ตรงเซเว่นใกล้ๆกับซอยสองเดี๋ยวไปดูกัน ร้านนี้แน่เลยเหรอทุกคน สวัสดีกุ้มครับ
สลาม
นะครับอ่าร้านอิสลามจริงด้วยตรงนี้ กล่าวสลามแนะนำตัวเองหน่อย
สลามุอะลัยกุมค่ะ
ครับนี่ชื่ออะไรครับ
อามินะค่ะ
อันนี้ชื่อร้านว่าอะไรเอ่ย
อ่าร้านฮับซอค่ะ
ร้านนี้ครับซอเรียกว่าได้ว่าเป็นข้าวแกงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้าวแกงนี่คือเยอะมากหลักๆนี่มีอะไรบ้าง
มีเอ่อมีแกงมัสมั่นมีแกงเขียวหวานเนื้อมีแกงคั่ว หลากหลายอะค่ะมันจะสับไปทุกวันทุกวัน
อืม ถ้าอย่างอย่างวันเนี้ยเราทำกี่อย่างอันเนี้ย
วันเนี้ยเหรอคะเกือบยี่สิบ
เกือบยี่สิบเลยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบบาทค่ะเปิดบ่ายสามปิดตีสอง
ไปจริงเหรอนี่ปิดตีสองเลยเหรอ อ๋อ โอ้แจ๋วล่ะแล้วก็มีวันหยุดไหมอันนี้
ไม่มีค่ะลองแวะมาทานกันนะคะ <laughs> ร้านข้าวแกงฮับซอค่ะ
ป่ะเดี๋ยวยูซุปพาไปดูโซนด้านในกันต่อว่ามีร้านอะไรบ้างนะครับผมตามมาเลยครับ เขาก็จะมีแบบของทำกับข้าวหลายอย่างเลยนะเนี่ยทุกคน ดูอ่าหลากหลายวัตถุดิบเอ่ยอะไรเอ่ย นี่ลูกชิ้นตู้ไข่นะครับผมอ่ะอันนี้นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อรอบีอาค่ะ
โรบีอาอ่าร้านเปิดปิดกี่โมงครับเนี่ย
เปิดเจ็ดโมงค่ะ เลิกสองทุ่มค่ะ
แต่สองทุ่มนะผมเปิดทุกวันไหมครับ
ค่ะ ทุกวันค่ะ
อันนี้เราก็จะขายของเยอะมากเลยเนาะอันนี้
ค่ะ
แบบสำหรับใครที่จะทำเมนูอาหารกินเองใช่ไหม
พอได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีไก่ มีกุ้ง มีปลาหมึก มีหลายอย่าง <chuckles> มีไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ผักสดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ๋อผักสดนี่ก็คือของเราด้วย
ใช่ ขายรวมกันนะคะ
อาขายรวมกันนะผม
พี่น้องค่ะ
ก็อย่างที่
มีน้ำด้วยค่ะ <chuckles>
ทุกคนเห็นอินเสิร์ตเมื่อกี้นะฮะผมอ๋อมีน้ำด้วย
ค่ะ มีน้ำด้วยค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องถ่าย คุยกับนี้หรอก
ได้ได้ลูก
อ่าตัวน้ำนี่ราคาเริ่มต้นสิบบาทเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
น้ำอะไรเดียลูก ใช่ค่ะ ถ้าเป็นนมยี่สิบค่ะ
อ๋อจะมีในส่วนของชาไทยชาเขียวยี่สิบบาท
มีหลายอย่าง ค่ะ แล้วก็อันนี้สิบห้าค่ะ
นะครับ
น้ำพันค่ะ
อ่า โอเคนะครับผม
กระเจี๊ยบก็มีลูก หนูดื่มเลยลูก
อันนี้ก็ขายน้ำด้วย โอเคฮะก็จบไปแล้วนะครับผมแล้วก็ เราไปดูช่วงท้ายซอยเลยปะ
ได้ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ ชื่อนาเดียค่ะ แล้วก็ร้านนี้คือร้านบูมินโฮมเมดนะคะ ก็จะมีลอดช่องสิงคโปร์ แล้วก็ เอ่อน้ำลำไย แล้วก็เป็นน้ำเฉาก๊วยที่ขายเป็นหลักค่ะ แต่ว่าบางครั้งก็จะมีวนสลับเมนูอื่น
อันนี้อันนี้คือเราขายที่นี่ทุกวันอยู่แล้วไหมฮะ
ด้วย ที่นี่ทุกวันค่ะ ประมาณบ่ายสามโมงถึงประมาณหกโมงครึ่ง ค่ะ
มาเราไปดูด้านในกันต่อยังมีร้านอีกนะทุกคนยังมีร้านอีก อ่านะครับผมก็ใครที่เป็นสายโจ๊กอยากมาลองทานในมื้อเช้าๆนะครับผมมาโดนได้กับร้านโจ๊กนิซาเจ้าเก่าเอกมัยสามสิบนะครับผมแล้วก็ถัดมาอีกนะครับผมก็จะยังร้านฮาลาลอีกผม ร้านนี้นะครับผมครัวฮัสนานะครับผมร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าปิดสามทุ่มนะครับผมอันนี้เขาจะหยุดแค่เสาร์อาทิตย์ เมนูเด็ดของเขาเนี่ยที่เขาก่อนยูซุป ทานเนี่ยจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีอีกร้านนึงนะครับผมแต่เหมือนกับว่าเขาปิดแล้วนะครับผมต้องขอมาอัพด้วยมาไม่ทันจริงๆนะฮะ อันนี้ก็จะคือในส่วนของตั้งแต่ซอย ทางเข้าปากทางเข้าเซเว่นนะครับผมจนสุดซอยเลยเรียกว่าซอยนวลน้อยก็ได้นะฮะผมตรงจุดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันอีกว่าเอ๊ะมีร้านฮาลาลอะไรอีกหรือเปล่า ป่ะอ่ะแล้วก็ข้างๆนะครับผมก็จะมีในส่วนของร้านลูกชิ้นด้วยเดี๋ยวมาคุยกับน้องเขาดีกว่ามานี่กำลังย่างเลยนะทุกคนอ่ะให้สลามหน่อยครับ
ซาลามอะลัยกุมครับ
อ่ะอันนี้เราชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อฟินครับ
อะไรนะ
ฟินครับ
ฟินบังฟินอ่าบังฟิน เล่าหน่อยเราขายลูกชิ้นไม้เท่าไหร่เนี่ย
ไม้ละสิบครับ
ไม้ละสิบบาทนะผมเปิดกี่โมง
ใช่ เปิดประมาณเที่ยงครับเที่ยง
เที่ยงเที่ยงเลยเหรอ
เที่ยงครับ
ถึงถึงกี่โมง
ประมาณห้าโมงเย็นครับ
ห้าโมงเย็นอ่าเปิดทุกวันไหม
หยุดวันอาทิตย์ครับ
หยุดวันอาทิตย์นะผม
ใช่ครับ
ร้านนี้มาซอยสอง
ซอยสองนะครับผมนวลจิตซอยสองอันนี้เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดรอบเช้าสิบโมงครับ
รอบเช้าสิบโมงนะครับผม
ค่ะถึงเที่ยง
ถึงเที่ยงนะฮะ
แล้วก็รอบเย็นสี่โมงถึงหกโมงเย็นครับ
รอบเย็นสี่โมงถึงหกโมงเย็นอ่าอันนี้คือเราขายเป็นข้าวแกงเลย
ครับ อ่ารอบเช้าเป็นข้าวอาหารตามสั่งข้าวกล่อง แล้วก็รอบเย็นเป็นกับข้าว เป็นข้าวแกง
อยู่ซอยนวลเจ็ดสองนะครับผมถ้าขาเข้ามาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะผมอยู่กลางซอยนะมาโดนกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะร้านที่ยูซุปพาทุกคนมาดูในวันนี้นะฮะ โอเคนะฮะอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับผมที่ซอยเอกมัยสามสิบนะผมทุกคนที่ถามหาว่าเอกมัยมีร้านฮาลาลไหมยูซุปพามาดูแล้วฮะว่ามีร้านอะไรบ้างและเชื่อว่าต้องมีร้านที่เข้าตาคุณอย่างแน่นอนบางร้านที่ยูซุปไปอาจจะมีบางร้านที่ปิดเนาะก็ต้องขอมาอัพพ่อค้าแม่ค้าทุกคนด้วยหรือบางร้านที่ยูซุปไม่สามารถที่จะพาไปได้แบบทั่วถึงก็ต้องขอมาอัพด้วยอีกเช่นกันใครที่มีร้านรู้จักที่อยู่ย่านนี้ลองคอมเมนต์บอกยูซุปหน่อยซิว่ามีที่ไหนบ้างแล้วก็อยากจะให้ไปรีวิวที่ไหนต่อก็ร่วมพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ฮะแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ให้การต้อนรับยูซุปนะผมและยูซุปการันตีเลยว่าที่นี่ฮาลาลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม ฝากนิดนึงกับแอปพลิเคชันนะครับผมแอปค้นหาร้านอิสลามทั่วประเทศไทยโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะฮะเดี๋ยวซุปทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนี้ลองไปโหลดดูกันได้นะผมน่าจะไปที่ไหนต่อ เดี๋ยวรอติดตามชมนะฮะผมสำหรับวันนี้ยูซุปขอตัวลาทุกคนก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ